เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำลาบเป็ดกันนะครับ แต่ว่าเป็น ตูดเป็ดลาบนะครับ เดี๋ยวเรามา หั่นเอาเนื้อก่อนนะครับ มาดูกันว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ลาบตูดเป็ด ก็จะช้าหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเป็น ช่วงตูดมันนะจะหั่นเอาเนื้อยากหน่อยนะครับ หาเนื้อแล้วไม่มีครับหมด โอเคครับ หั่นเนื้อเสร็จแล้ว มาหั่นหนังต่อนะครับ หนังเป็ดที่เรา ชำแหละออกมาไว้นะครับ นี่เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องในนะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นกันเลย หั่นเนื้อหั่นหนังเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทอดหนังกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงนะครับ เราตั้งไฟแล้วเราก็ใส่น้ำมันน้ำมันเดือดแล้วเราก็มาใส่หนังเป็ดทอดกันเลยนะครับ นี่ครับหนังเป็ดที่เราหั่นไว้นะครับ เดี๋ยวข้างในเราทอดทีหลังนะครับ เราทอดหนังเป็ด เหลืองสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ ใส่ใบมะกรูดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ไปเลยครับ ทอดให้ทอดให้ใบมะกรูดสุกนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งครับ โอเคน่าจะสุกดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ตักใส่กระชอนผักไปครับ โอเคครับเอามาพักไว้ครับผมเรานำน้ำมันทอดออกแล้วเราก็มาคั่วเนื้อเป็ดต่อเลยครับ แล้วก็เครื่องในครับใส่เข้าไปเลยครับ เอาเครื่องในใส่แล้วก็คั่วให้สุกนะครับ แล้วก็กระเทียมครับเอามาเจียวใส่กันเลยครับ โอเคโอเคครับเดี๋ยว เราก็ได้คั่ว เนื้อเป็ดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาปรุงกันเลยเนาะ เราก็มาใส่นี่เลยครับที่เรา ทอดไว้นะ หนังเป็ด พริกใบมะกรูด เอาไว้โรยหน้านิดนึงครับ ใส่ข้าวคั่วครับผมใส่ไปเลยครับ ผงนัวครับ สองช้อนชานิดๆครับ เพื่อความอร่อย พริกผงครับ พริกป่นนะครับใส่เข้าไปเลย สองช้อนชานิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลาครับ ตามด้วยหอมแดงแล้วก็ต้นหอมที่เราหั่นไว้นะครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ชิมรสชาติครับ โอเคครับผมได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาตักตักใส่จานเลยครับ นี่ครับส่วนที่เหลือโรยหน้าเลยครับ